ใช่ค่ะ คือหนูเคยดูตั้งแต่ตอนที่ออกมาช่วงแรกๆก็หลายปีแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พอรู้ว่าจะได้มาถ่ายทำงานพี่เมธก็เลยไปดูอีกเพิ่มมาสองรอบค่ะ
อืม
เป็นประมาณสาม
มันงง
ไม่ได้งงหนูแค่ลืม เพราะว่าชอบด้วยค่ะ
นึกว่าโลก
ชอบด้วยแล้วก็เหมือนแบบอยากจะ
เออ
study ด้วย
ตอน
มีโอกาสบอกพี่เขาแล้วพี่เขาว่าไงบ้างพอเราแบบเอ้ยถึงดูตั้งสาม
ก็ตอนแรกแซวว่าทำไมดูสามรอบไม่เข้าใจเหรอลูก หนูเข้าใจค่ะ แต่พอดีจำไม่ได้ก็เลยกลับไปดูใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะก็อยากดูด้วยว่าแบบพี่แบร์เล่นเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างงี้
ตอน ตอนเขาติดต่อไปยังไงฮะทางจีเดสติดต่อมา
กรี๊ดสิคะ
อ่า
ก็กรี๊ดค่ะ คือความจริงคุยมาหนูเคยบอกว่าก็คุยมาสักพักแล้วอะค่ะ แล้วหนูก็ภาวนาอธิษฐานว่าขอให้ได้ถ่ายนะอยากถ่าย ใช่เพราะว่าตอนแรกด้วยคิวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องบินไปบินมามันก็ค่อนข้างยาก แต่นี้ก็
พอเป็นเรื่องแรกอะค่ะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันยังไงบ้างมันมีความตื่นเต้นความกดดัน
ตื่นเต้นยังไงบ้าง
ดัน
ความเครียดมันมียังไงบ้างไหมคะ
ยาก
ตื่นเต้นเหมือนตอนไปเดบิวต์ที่เกาหลีเลย
อุ้ย
เพราะว่าจะได้เดบิวต์เป็นนางเอกเลยแบบว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น
ทำไม มันกดดันไหมเรื่องแรก
มันก็เออ
ก็ยอมรับว่ากดดันค่ะ แต่ว่าทางทีมพี่ทีมงานเราก็คุยกับพี่เมย์แล้วก็พี่เมย์ก็บอกว่าพยายามอยากให้ชิล
ครับ
ชิลชิลที่สุดเพราะว่ายิ่งกดดันเดี๋ยวจะเล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบก็ตั้งใจทำเวิร์กช็อปแล้วเดี๋ยวตอนถึงกองถ่ายจริง
กับ
ๆ เนี่ยก็ทำตัวสบายๆ
First impression กับพระเอกเราเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ค่ะเพิ่งเจอเมื่อเช้าวันนี้เจอ
วันนี้เลยใช่ไหม
อ่ะเป็นไงบ้างเจอกันครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ครั้งแรกจริงๆค่ะ เขิน
ทำไมอ่ะ
ไปแล้วค่ะ
แกหล่อเนาะ
หล่อไหมหล่อไหม
เรามากค่ะก็
อืม
ยังไม่ <laughs> หรอคะ
เพราะเราก็ติดตามผลงานเขามาด้วยเนาะเออ
ใช่ใช่ติดตามผลงานพี่เดชก็เห็นมานานมากๆแล้วค่ะ
เออ เออ
แล้วก็รู้สึกไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้มา
เออ
เล่นกับพี่ณเดชน์
แต่
อันจริง
ด้วย
มินนี่
คือณเดชน์ก็คือเป็นซูเปอร์สตาร์ของบ้านเราอะเนาะ
อยู่สู้อยู่แล้ว
เออพอเราเล่นเรื่องแรกเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือแบบ
เจอณเดชน์เลย
ประกบพี่ณเดชน์เลย
จริง
มันต้องจึ้ง
เออ แต่มินนี่รู้ใช่ไหมว่า
เราต้อง
กิตติศัพท์พระเอกเรา
เออ
ค่ะ
อะ
เขาเป็นจอมแกล้งนะ
ถ้าร่วมงานแล้วเขาจะเจออะไร
เออ
เราจะต้องเจออะไร
แอบได้ยินมันนิดๆหน่อยๆค่ะว่าพี่ณเดชน์จะขี้แกล้งขี้เล่น
เออ เออ
เออกังวลไหมคะ
เราก็พร้อมแกล้งกลับเวอร์
เออ
เตรียมรับเลย
แต่ของขึ้นชื่อเขาคือนี่แหละนะลูก
ค่ะ
หายลม
ใช่
อ้าวเราต้องผายกลับล้อเล่น
หรือไปไงดาวเกาหลีเออ
ค่ะเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ
แสดงว่าพร้อมรับ
สถานการณ์ พร้อม
มือ
แต่ในเรื่อง
ก็ตื่นเต้นคิดว่าน่าจะสนุกค่ะกองน่าจะสนุกมากๆเลย
แต่ แต่ในเรื่องนี้เราต้องจีบเขาทุกวันเลยนะตั้ง50 ครั้ง
ใช
ใช
เออเราเตรียมตัวยัง่ไงอ่ะ
่
ก็ไม่เคยจีบผู้ชายเหมือนกัน
ก็จะมาทำตรงนี้แหละ
ก็ จะทำตอนนี้เลยค่ะ
เออ
ก็รอดูกันว่าหนูจะจีบพี่เขายังไงค่ะ
ต้องทำกันบ้านยังไงบ้างการจีบผู้ชายเอ๊ะมันต้องทำยังไงนะ
เออ
ก็ตอนนี้เดี๋ยววันนี้จะมีเวิร์กช็อปด้วยกันครั้งแรกค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็เดี๋ยวก็ต้องลองดูใช่
ลองจีบดู
แสดงในชีวิตไม่เคยเลยสิ
ไม่เคย จะไปจีบใครคะ
เอ้าแสดงว่าเราไม่มีประสบการณ์การจีบผู้ชาย
เราจะ
ไม่เคยเลยค่ะ
ก่อน
เออ
แต่เราก็ต้อง พยายามเขาเรียกว่าอะไรหามุกหาไม้ตายหาอะไร เพื่อที่จะแบบว่าให้พี่เขาสนใจเรา
แล้วตัวมินนี่ปกติทันมุกอะไรอย่างงี้ไหมมุกแบบจีบหยอดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยทัน
เวลาคุณมาจีบเราก็ไม่ทันเหรอมินนี่
เอาไม่ค่อยรู้อะไรเหรอเฮ้ยจีบเหรอ
หนูเป็นคนตลกเหมือนกันนะ
จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ ก็หนูก็ไม่รู้หนูเป็นคนตลกแต่เห็นพี่เมธสัมภาษณ์ครั้งแรกค่ะที่เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีพี่เมธสัมภาษณ์แล้วพูดถึงหนูเขาบอกว่า พี่ว่ามินนี่เป็นคนตลก เราก็อ๋อสงสัยเราเป็นคนตลกหรือเปล่า
แต่เราก็สวยด้วยแหละ
อ๋อสวยเหรอคะ
เราเคยลองซ้อม
ลอยแล้วเนี่ยลอยแล้ว
เคยลองซ้อมจีบอะไรอย่างงี้ไหม
อ่ะเริ่มแล้วค่ะ ก็ส่องกระจกแล้วก็ จะยังไงดี
แนวไหนแนวไหน
ประมาณไหน
ไปแบบโรแมนติกไปแบบติ๊งต๊อง
สาย comedy
สายยังไง
ต้องมีหลาย ๆ แนวค่ะ หนูเตรียมไว้หลายแบบเพราะว่าต้องจีบพี่เขาหลายรอบมาก
สายสวย
จีบพี่เขา50 ที
ลองซ้อมลองซ้อมสายสวยสวย
เอาใส่สวยเหรอ
ส่งสายตาเหรอ
แล้วเราไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ชวนเขาไปกินข้าว ชวนเขาไปกินข้าว
ถามชื่อ
ไปกินข้าวกันไหม
ต้องเสียงสองใช่ไหมต้องเสียงสองแบบนี้เลย
ต้องเสียงสอง
ก็ต้องรอดู
comedy
เพราะลูซี่อาจจะแบบว่า character อาจจะไม่ได้เหมือนมินนี่ขนาดนั้นค่ะก็ต้องรอดูว่าลูซี่จะเป็น
จีบแบบ
แล้วจีบแบบสายฮาๆหน่อย
เราต้องมีทั้งสายฮาๆแต่หลังๆ เราก็ต้องให้เขารู้ว่าเราจริงจัง
เออ
เราก็เป็นคนจริงจัง
เราคิดว่าเรื่องนี้มันน่าจะอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่ามันยากสำหรับมินนี่อะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับมินนี่เหรอคะ คือพอดีได้เวิร์กช็อปคนเดียวก่อนกับ ครูบิวใช่ไหมคะ ก็หลายรอบแล้วครูบิวก็จะบอกว่า อย่าติดอ้อแอะ
เป็นเด็กอะเนาะ
เอออแอะแปลว่าอะไรก็คือเหมือนบางทีหนูจะชอบติดพูดเร็วๆ พูด อะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าต้องพูดให้ชัด ค่ะ ก็ต้องฝึก เรื่องนี้ ต้องให้ดูโตขึ้นนิดนึงค่ะ เราก็ไม่ได้เด็กแล้วเราจะทำตัวออแอไม่ได้ แต่ว่าตัวจริงก็ยังออแออยู่แต่ว่าตอน5 4 3 2 1 action เราต้องไม่ออแอ
บอกว่าเพื่อนๆฝากมาจีบพี่ณเดชน์ด้วย
โอ้ยโอ้ย
จริงหรือเปล่า
ทุกคนตื่นเต้นมากพอรู้ว่าหนูแบบ จะร่วมงานกับพี่ณเดชน์ทุกคนดูตื่นเต้นมากตื่นเต้น
เขาว่าไง บ้างเขาว่าไง
บอกว่าว้ายหนังเรื่องแรก เลยเหรอ ใช่เลย
เออ
ไม่แต่ก็แบบก็ตื่นเต้นค่ะเราก็รู้สึกว่า เราก็อยากทำให้มันออกมาดีค่ะ แต่ยังไม่อยากโมเยอะเดี๋ยวแบบเราไม่ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าคิดว่าจะออกมา
คือ
ปังแน่นอน
คือกว่าที่เราจะตัดสินใจเล่นเรื่องแรกก่อนหน้านี้มันมีคนติดต่อเราไปบ้างไหม
อ๋อมีนะคะ
แต่ว่า
มีก็มีเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าด้วยคิวไม่ได้บ้าง ตารางงานไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าอันนี้ค่อนข้าง destiny มากที่แบบ
ลงตัว
ลงตัวค่ะ
กับ3 เดือนที่จะต้องแบบ
มาอยู่เมืองไทยต้องบินไปบินกลับด้วยในบางช่วงจะเตรียมตัวยังไง
ผู้จัดการหนู
เคลียร์ยัง
เปล่าค่ะเตรียมกระเป๋ายาแล้ว ห้ามป่วยบอกเลยว่าห้ามป่วยเพราะว่าเวลาบางทีหนูบินเยอะๆก็ค่อนข้าง ไม่สบายง่ายนิดนึงค่ะ ก็จะต้องดูแลตัวเอง
แล้วกังวลยังไงบ้างว่าเวลามันกระชั้นชิดไปทุกอย่าง
กังวลก็กังวลนะคะ รู้สึกว่าเออพอเวลากระชั้นชิดเราอาจจะก็ไม่อยากพูดตามตรงไม่อยากเป็นตัวถ่วงก็ไงใช่หนูก็คิดว่าต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะคะเวลาไปจะได้สบายสบาย
เรา plan งานกับเพื่อนๆในวงไว้ยังไงบ้างครับ
ก็เดี๋ยวความจริงอาทิตย์นี้หนูอยู่ที่เมืองไทยประมาณ 5 วันใช่ไหมคะแล้วก็เดี๋ยวกลับไปก็ไปเดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นใช่ค่ะมีใครมาดูไหมคะ
โอ้
มาดูได้ค่ะก็เดี๋ยวมีทัวร์ที่ญี่ปุ่นทัวร์เสร็จเราก็จะกลับมาถ่ายเปิดกองแล้วค่ะ
แทบไม่ได้พักเลยเนาะ
ไม่ได้พักเลยค่ะ พักบนเครื่องบิน
แต่ใจเราสู้นะลูกนะ
ใจเราสู้เพื่อเรื่องนี้เราสู้ค่ะ แต่ว่างานวงก็ไม่ห้ามก็ห้ามทิ้งไม่ทิ้งเราต้องเราอยากเป็น superwoman เราต้องทำให้ได้
ยังวงจะต้องมีซิงเกิลใหม่อะไรออกมา มี plan ไว้อยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อ plan ค่ะก็เดี๋ยวอัลบั้มญี่ปุ่นจะออกเร็วๆนี้ค่ะ ก็ติดตามได้แล้วก็เดี๋ยวไปโปรโมทที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็ไปโปรโมทงานวงที่ญี่ปุ่นแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมา
ก็คืออยู่ในช่วงไทำลายกับหนังเลย
ใช่ค่ะ
ฝากบอก FC หน่อยค่ะบอกว่า
ติดตามเนาะ
หลายคนเขาก็ว้าวอยู่
ค่ะก็ฝากเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ทุกคนที่ดูอยู่นะคะ เพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่นะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่อง 50 First Date นะคะ ฉบับเดทใหม่ สามารถดูได้ปีหน้านี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามชมรับรองว่าสนุกสดใหม่ฮาโรแมนติก มีหลายหลายมุมครบทุกรสแน่นอนนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ
มินนี่จะจีบให้ดู
เดี๋ยวนี้จะจีบให้ดูเองนะคะเดี๋ยวนี้จะจีบแทนทุกคนค่ะ
เออเก่งมาก
โอเคค่ะ
โอเคมินนี่ถอยหลังนิดนึงลูก
ไม่ไปไหม
อ่ะมินนี่จ๋าอ่ะมินนี่จ๋ากล้องพี่ลูก
จีบไว้
หนึ่ง